ค่ะ วันนี้นะคะมีเกมสนุกๆมาให้เล่นนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เนื้อคู่ของเราจะเป็นยังไงนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ ก็คือกองที่ 1 2 และก็ 3 ค่ะ ไพ่ใบที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างภาษา แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีลัคนานะคะ หรือว่าราศีสถิตอยู่ในธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพฤศจิก อาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าเป็นคนต่างชาติแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ กองที่ 2 คุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ อายุอาจจะไล่เลี่ยกัน แล้วก็เกิดราศีธาตุไหนก็ได้นะคะ ทั้งดินน้ำลมไฟ อาจจะเป็นคนรักเก่าที่กลับมายูเทิร์นกันอีกก็เป็นได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยมีความสามารถรอบด้านนะคะ สามารถใช้สติปัญญา สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ค่ะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็รอบรู้ในทุกๆด้านนะคะ ปรับตัวเก่งค่ะ ต่อไปค่ะ กองที่ 3 คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ บอกเลยค่ะ เนื้อคู่ของคุณค่อนข้างมีฐานะค่ะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์เป็นชาวต่างชาติสูงค่ะ คนราศีธาตุของ Emperor นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นราศีธาตุไฟค่ะ ราศีเมษนั่นเองนะคะ ธาตุไฟก็มีเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ โอเค ขอจบคำทำนายนะคะ